ลุยกันต่อครับอาทิตย์ที่ 1 มิถุนายนนะครับอย่าให้เสียเวลานะกะเพราหมูสับไข่ข้นเอากองมีสั่นนะครับนี่ก็ลูกค้าขอ request เป็นตัวแยกกับนะตัวกะเพราอันนี้ก็เราก็จัดให้ได้ตามคำขอนะครับถัดมาเป็นตัวหมูสับคั่วพริกเกลือตัวนี้เนี่ยแห้งแล้วก็ครบเครื่องนะครับในตัวของพริกเกลือ ถัดมาจะเป็นข้าวไข่ข้นยำปลากระป๋องนะไข่นุ่มๆนะครับกินคู่กับยำปลากระป๋อง3รสเลยนะเรียกได้ว่าเผ็ดเปรี้ยวหวานครบนะในเมนูนี้นะครับหรือใครจะสั่งเป็นข้าวไข่ข้นธรรมดาไม่ท็อปปิ้งเราก็จัดให้ได้นะครับส่วนวันนี้ออกอีกแล้วนะฮะเมนูสำหรับกะเพราสามหมูนะหมูสับนะหมูยอแล้วก็กุนเชียงหมูนะครับที่ขาดไม่ได้นะวันนี้ต้องมีนะครับกะเพราหมูสับกากหมูเจียวแต่ลูกค้า request เป็นตัวของไข่เจียวเข้ามาก็ลงตัวดีนะครับสุดท้ายนะฮะออเดอร์ทุกอย่างเราก็จัดการนะแพ็คให้เรียบร้อยส่งให้พี่ไรเดอร์นะครับก็วันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากครับ